มาลัก มาลักเบิ่งคนเฮ็ดเวียกเด้อมื้อนี้เด้อเพิ่นตื่นแต่เช้าอยู่บ่ จึงได้เฮ้ย <laughs> ตื่นแต่เช้าบ่มื้อนี้ฮะ
เศร้าแล้วเมียบังคับ
บังคับ <laughs> ปาน ปานนั้นบ่
เออ
ข้อยเห็นเจ้าก่อมานี่มันสิเข้าเดือนหนึ่งแล้วเฮ้ย กว้างแฮงบ่ <laughs> จักแมตรอันนี้ฮะ
เอ้ยคอยคอยกินแล้วบุญบ้านเฮา
อืม โอ้
ใช่
สำโครงการสิบสามเมตร โอ้ โอ้ย ก่ออ่างเด้อพี่น้องเด้อ อ่างน้ำที่สิได้ใช้บ่ยันสามเดือนก็ยังบ่แล้ว
ได้ดอก
<laughs> สร้างลาวเว้ย ตื่นมาพู้น แต่เช้าๆแล้วมื้อนี้หาเช้าเลยได้หกโมงครึ่งค่ะ กว้างจักแมตรนี่
เม็ดเศร้าบ่
แมตรซาว
เม็ดเศร้าคูณ
แมตรซาวสองห้อง
คูณสองเม็ดสามสิบ อันนั้นได้สองเม็ดก็นะเพื่อนั่นถึง
ห้องละแมตรก้อน
เออห้องเหมือนที่ใส่เต็มหมดเลย
พื้นมันบ่แล้วยังสิโบกอยู่บ่
เออโบกไม้หมดแล้ว
เออ บ่ได้ติดตีกะโลพื้นมันนี่
บ่บ่
คือฝนสิตกแท้เนาะ ฝนตกก็ยังก่อได้อยู่ติ
เออก็หยุดเลยเนาะช่างว่า
เอ้า ยันว่าเอาดินจีเต็งไว้แล้วล่ะแล้วก็แล้ว โอ้เฮ็ดหยังเสือเหลือง
ก็เลยเห็นหนัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง อยากเล่นโทรศัพท์ จักหน่อย ตื่นมาแล้วอยากเล่นโทรศัพท์โลด ถ่ายไปก่อนสิวีรกรรมพ่อเจ้านี่สิ ได้หลายปานใดพู้
เลือกปี
น้ำอ่างปะเลิงตึงเด่น
อันนี้อันนี้ตะกอใหม่ๆอ่ะ
ตัวใดก็ใหม่ๆค่ะ
ตัวนี้ อันนี้ตัวกอแล้ว อันนี้กอ
เอาจะสังเกตได้แนวใดก่อใหม่ก่อเก่า
เพราะว่าดินมันนุ่ม อันนี้ดินบ่นุ่ม
แม่นซะบ่
เลยเดี๋ยวก็ต้องจับเบิ่งแหละ
อืม เออ เสียงฟ้าร้องหึมๆแล้วสิได้เบิ่งอยู่บ่โทรศัพท์
ยายเบิ่งนะ
อืม
มอชอช่องปันหาลอยสี ก่อน
โอ้ย จะแม่นเพิ่นคือ โอ้ย สิแล้วอยู่บ่โบนัส คือมาคือแท้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเอา เศร้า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 อย่าสู้เฮ็ด คือโพด
โอ้เฮ็ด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  ไม่ใช่เฮ็ด
อื
กะเอายิ้ม
มันน่ะโอ้ย
เลยก็
เป็นหยังคือเอาตัวแหงมาใส่หูบ่
งั้นว่าให้มันเปียกเลยมันจึงได้พอต้องแห่งมันติดกว่าได้
เอาเป็นหยังคือบ่ตักน้ำไปถอกใส่มันโลดตัวแหงอะ
ขี้ข้า
ฮะ
ขี้ข้า
เอ้ย
เราเลยนะ
อ้าวไผบังคับให้เจ้าเฮ็ด
อันนี้กา
ใส่เหล็กนำอีกบ่นี่
เออใส่แหละ
เส้นน้อยๆนี่ก็สิอยู่วะ
เออมันก็สวยดึง
เอาก็เรียกว่าเทคานคักแน่ เบิ่งหาเหล็กก็เส้นซำใดเขาเอิ้นเหล็กหยังเนี่ย
เลขสี่บ่
เหล็กสี่บ่ คือน้อยๆเด้อ โครงการสามเดือนโครงการพ่อเจ้าหาโบนัสเด้อ
โอ้ดีเจอเช้าวันอาทิตย์เนาะ
โอ้ยอย่าสุเนียน เฮ็ดแต่วันเสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดจักชั่วโมงจะได้เวลากินข้าวเพลกินข้าวเพลแล้วก็นอนเทิงนอนเทิงแล้วก็จังได๋ก็ให้แดดบดแล้วก็ค่ำ
เอาอีก เอาเป็น
อืม อ้าวเว้าบ่เป็นจะสิเอาซะบ่
เดี๋ยว
อย่าไปเฮ็ดได้บ่ได้เอ้ยมันตะลึบเด้
เดี๋ยวมา อ่ะ
เฮ็ดหยัง
อืม
ผู้ชาย โอ้โตเราแทกคักแน่
นี่วิธีเกี่ยวหยาอีแม่วิธีเกี่ยวหยา
เน่งเสือกคักแน่นี่ใช่
อืม เอาดิใช่แล้วก็เอาหยาออก
โอ
พอ้ก่อนตีเห็ดซอยเขาได้
ยบ่ส่ง
ลอย
แม่นหยังอุลาบี เอามานำข้อยเฮ็ดหยัง
น้ำคือเรื่องของข้าจ้า
ข้อยสิถ่ายคลิปเว้ย นำก้นฉันมาเฮ็ดหยัง เว้าภาษาไทยคือโบนัสนี่มันก็เป็นตาแพงดีได้
ได้คน
แม่นหยังอลินุก เฮา ก็อยากคนสิมัง คือกัน อาลินุก คักบ่โบนัสลิ้นน่ะ
ค่ะ
พอจะยังบ่เห็นเลยล่ะ
นะออกไปเลย นี่ลูกเห็ดออกไปเลย ลูกของออก อีพอเราบอกง่ายหรอ ชงชิงชงชิงชง
พื้นที่ก็มีจำกัดแท้เนาะ
แล้วมันจะจ้างไปก็บ่ได้เฮ็ดเอง
จักโมงแล้วจักโมง
จ้างเขาก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
มีเงินจ้างซะบ่ เขาสิมาเฮ็ดให้ซะบ่อ่างสองเมตรนี่คันบ่เฮ็ดเอง
ไปซั่นแหล้ว
เออ
สองเมตร
นี่น้อยๆหนึ่ง
ปลาลูกคุณว่าสองเมตรหายาวปานเฮือน
โอ้ ปานนั้นพ่อเจ้ายังเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ แนวนั้นแหละแนวนี้อยู่ ซีมังล้วนบ่นี่ บ่เฮ้ย
ฮะ
ซีมังล้วนบ่
บ่แล้วก็สิบังขอธรรมดานี่แหละ
ก่อธรรมดา
สิมังคนชายธรรมดานี่แหล้ว
ก่อบ่ได้ก่อธรรมดาก่อตีลังกา <laughs> มีแบบก่อธรรมดาอีกเบิ่งอีโบนัส ซอยบ่โบนัสอะนะฮะ
ลอย
อืม
ใส่เพื่อให้ซีมัง
เอาเอาแห่งยายออกมาจนกระถือหายนะ
ช่างเถอะ
โอ้
ทั้งหมดสิบนาที
เอาไปสิรีบอีฉันก็ถ่ายตามมันนี่แหละ มาเถียงเอาโทรศัพท์แล้วปู้ สิถ่ายเก็บไว้เบิ่งไงมื้อมันแล้วข้อยก็สิถ่ายอีกมันสิใช้เวลาจักมื้อ อันนี้หาสามอาทิตย์แล้ว
แม่ต่อคลิปเอาก็ได้
ตั้งแต่มื้อนี้ย้อนหลัง
แม่ตะ
โอ้ยจิตก่อนบ่ได้เฮ็ดได้จิตก่อนค่ะ
ค่ะ
เอาค่าเข้าโรงพยาบาลคืนเด้
แบ๊ะ
เดี๋ยว
อืมเหงานอน
คนผู้เดียวเนาะเฮ็ดได้ซะ
เหงานอนตื่นเช้าเกิน
ก็ไปนอนแล้วแม่สิมาเฝ้าข้อยให้หยัง
และเมียตั้งใจหาเงิน
เดี๋ยวฝ่ายเล่นโทรศัพท์
เฮ
ถ้าเมีย้
ย
ตั้งใจหาเงินผัวก็บ่ถูกปานนี้แหละ
เขาเขามีแต่ผัวหาเงินเลี้ยงเมียใช่ข้อยนี่บ่เลี้ยง
อ้าวเฮ็ดแต่เนาะ
เออเอาเอาถ่ายไว้ตัวนี้แล้ว ไว้เบิ่ง